เข้าใจจริต รู้ใจตัวเอง ทุกคนเกิดมามีจริตต่างกัน จริตหมายถึง อุปนิสัย ความเอนเอียงของจิตใจ มันเป็นตัวกำหนดว่าเราจะชอบสิ่งใด ไม่ชอบสิ่งใด และเวลาเจอเรื่องหนึ่งๆ เราจะตอบสนองอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า การภาวนาต้องเลือกให้เหมาะกับจริต จึงจะได้ผลจริง เรามาดูกันว่า แต่ละจริตมีลักษณะยังไง และควรแก้ด้วยวิธีไหน 1. ราคะจริต จิตที่เอนเอียงไปทางความรักความพอใจ คนแบบนี้มักชอบของสวยงาม ใจอ่อนไปตามรูป รส กลิ่น เสียงง่าย วิธีแก้ให้เจริญอสุภกรรมฐาน พิจารณาความไม่งามของร่างกาย เห็นว่าในกายนี้เต็มไปด้วยของไม่สะอาด เพื่อคลายความยึดติดในรูปสวยงาม 2. โทสะจริต จิตที่โกรธง่าย ชอบงุนหงิดไม่พอใจคนอื่น คิดตำหนิได้เสมอ วิธีแก้ให้เจริญเมตตาภาวนาส่งความปรารถนาดีต่อทุกคน มองคนอื่นเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดความอ่อนโยนแทนการแข็งกร้าว 3. โมหจริต จิตมืดมัว ขาดเหตุผล หลงง่าย มักตัดสินใจผิดเพราะไม่พิจารณาให้รอบคอบ วิธีแก้ให้เจริญพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ หรือการระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อเป็นหลักให้ใจตั้งมั่น และฝึกพิจารณาเหตุผลตามความจริง 4. ศรัทธาจริต จิตที่โน้มไปทางศรัทธา เชื่อเร็ว รักการบูชา มีความศรัทธาลึกซึ้ง วิธีแก้ให้เจริญพุทธานุสติ หรือสติปัฏฐาน โดยอาศัยความเชื่อเป็นแรงหนุน แต่ต้องไม่เชื่ออย่างเดียว ต้องใส่ปัญญากำกับด้วย 5. พุทธิจริต จิตเอนเอียงไปทางปัญญา ชอบคิด วิเคราะห์ แยกแยะ แต่บางครั้งติดอยู่กับการใช้เหตุผลจนใจไม่สงบ วิธีแก้ให้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน โดยใช้การพิจารณาขันธ์ห้าไตรลักษณ์ เห็นความไม่เที่ยง ทุกข์ และอนัตตา เพื่อให้ปัญญาเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่คิด 6. วิตกจริต จิตที่ฟุ้งซ่าน คิดไม่หยุด เหมือนมีเรื่องต้องคิดตลอดเวลา วิธีแก้ให้เจริญอานาปานสติ กำหนดลมหายใจเข้าออก เพื่อรวมใจให้นิ่ง ลดการคิดฟุ้งซ่าน และค่อยๆเข้าสู่สมาธิ สรุป จริตไม่ใช่สิ่งผิด แต่เป็นธรรมชาติของใจเรา สิ่งสำคัญคือ รู้จักตัวเอง แล้วเลือกแนวทางภาวนาให้เหมาะ เมื่อภาวนาถูกจริต ใจจะสงบเร็ว ปัญญาจะเกิดง่าย และเส้นทางสู่ความพ้นทุกข์ก็จะชัดเจนขึ้น